ในการที่ได้เจาะจงเลือกสรรชีวิตของเรานะคะ มาเรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับองค์อาโดนาย พระเจ้าที่เป็นจอมเจ้านายของข้าพระองค์ พระเจ้าไม่เพียงแค่เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระเจ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่พระเจ้าเที่ยงแท้แต่พระองค์เดียว แต่พระองค์ทรงเป็นองค์เจ้านาย เป็นพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าสูงสุดในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานเมื่อข้าพระองค์ได้เอ่ยพระนามนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์จะเป็นชีวิตที่เคารพยำเกรงพระเจ้ามากขึ้น ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์จะตั้งพระเจ้าเอาไว้ตรงหน้า ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์จะแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน พระเจ้าจะเป็นที่หนึ่งในชีวิตของข้าพระองค์ พระเจ้าจะมีคุณค่าสูงสุด พระเจ้าจะสำคัญที่สุด ข้าพระองค์จะให้พระเจ้าอยู่เหนือสิ่งอื่นใดในชีวิตของข้าพระองค์ อยู่เหนือครอบครัว